สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เราจะพามาเก็บ มาแตงสาหรือว่าสุคันธรสนะคะ สุกแล้วค่ะ สุคันธรสค่ะสุคันธรส2ลูกค่ะ เนี่ยเก็บไปลูกหนึ่งแล้ว อร่อยอร่อย แล้วก็ ลูกเล็กๆอย่างนี้ก็มาแกงจืดนะคะ เอาแกงจืด แล้วก็เอาต้มจิ้มน้ำพริกเอามาผัด แล้วก็เอามาใส่ข้าวต้ม ได้ทุกอย่างเลยค่ะเนี่ย ต้มยำทำแกงนะคะ ได้หมดเลยค่ะ ลูกเล็กๆนะคะ อร่อยค่ะ เนี่ยเยอะแยะเลยค่ะ นี่ เยอะค่ะ อร่อยค่ะ มีต้นนึงเนี่ยก็กินได้นาน อร่อยมาก สุมาเจ้ามีเสียงรบกวน มีเสียงรบกวนนะคะเขาหาเสียงค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ ได้3ลูกนะคะ อันนี้หวานอร่อยค่ะ แล้วจะกินสดๆก็ได้นะคะตำส้มตำก็อร่อยค่ะ สดๆก็ได้นะคะ เนี่ย สดๆได้ค่ะตำส้มตำก็ได้หวานหวาน การที่จะทำพันธุ์นะคะ ก็ตัดชำได้เลยค่ะ ตัดแล้วไปชำได้เลย เนี่ย ตัดกิ่งอย่างนี้นะคะแก่ๆแบบนี้ค่ะ ตัดอย่างเงี้ยตัดแค่นี้ค่ะ ไปชำได้เลยค่ะ แล้วก็ปีเดียวค่ะ แล้วก็ได้ไม่ถึงปีนะคะ ดูน้ำดูดินดีๆ แล้วก็ให้มีลานขึ้น อย่างเขาอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะ ออกลูกค่ะ ออกดอก ออกลูก ดอกก็หอมค่ะ มีกลิ่นหอมค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ